หน่อยได้ไหมโอเคฮะตอนนี้สวัสดีครับ เอ่อเราวันนี้เรามาอยู่ในเกมรถบัสนะ ซึ่งเกมนี้ผมก็ได้เล่นมาเป็นเวลาชั่วคราวแล้ว ตอนนี้ผมก็กำลัง ขับ แต่ผมไม่รู้ว่าผมจะไปไหน ผมก็ก็เลยมาเล่น ไอไอพวกไอพวกที่เสียงดังๆและปัญญาอ่อนนะครับ เออรถรถรถ
เกียร์ว่าง
สวนทางไปเลยนะครับ เราไม่ต้องไปสนใจมันนะรถพวกเนี้ย ร้านปิ้งไก่ นี่นะครับ ร้านส้มตำ อุดหนุนได้นะ ถ้าวิ่งก็จะเหี้ยๆหน่อย นี่นะ แล้วผมจะทำการแคปหน้าจอไว้นะครับ ผมขอแคปหน้าจอนะครับท่านผู้ชมขออนุญาตแคปหน้าจอนะ งั้นนะครับแคปหน้าจอแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเข้ารถ นะครับตอนนี้เราก็ย้ายที่มาแล้ว เดี๋ยวผมจะทำเดี๋ยวผมจะทำการกดเริ่มเกมใหม่ เพราะว่าตอนนี้ฝนตก ไม่เริ่มเกมสิไม่ใช่เริ่มเกมดิ อ้าว ผมหันจอไม่ได้ครับท่านผู้ชม ผมหันจอไม่ได้ ผมหันจอไม่ได้ท่านผู้ชม หรือว่าถ้าใครถ้าใครเคยเล่นแล้วก็บอกผมด้วยนะว่ามันหันจอไม่ได้อยู่แล้ว นี่ผมได้มาแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยนะตอนนี้ ขออนุญาตย้ายช่องช่องนี้นะครับ ไปกันต่อเลยนะครับเรา มากวนกูทำไม กูมาถ่ายคลิปลง YouTube อยู่ ช่างหัวแม่งมันนะครับผมก็ขับรถต่อเลย ลากเกียร์หนึ่งยาวๆครับผม โอ้ตอนนี้ลงนะครับเราไม่ผ่อนคันเร่งนะครับเราเหยียบมิดอย่างเดียวนะครับ โอ้ตอนนี้แบบรถแรงมากเลยนะครับเออ รถตำป้ายนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมเจอพี่เสกโลโซอีกแล้ว ผมกำลังเหยียบมิดด้วยความแก้แค้น ด้วยความหล่าแค้น โอ้ยโอ้ยโอ้ยเร็วมากเลย ตื้อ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  โอ้ยเร็วมากเลยเร็วมากเลยเร็วมากเลยว้าปึก เสาไฟฟ้าไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชม แต่รถผมเนี่ยน่าจะเป็นนะครับ ไปเลย วู้ฮู้ ตอนนี้อยู่โรงเรียนนะครับ ถ่ายคลิปอยู่โรงเรียน ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับขอผ่านเฉยๆขี้เกียจเติม ไปกันแล้วครับเราตาม จี พี เอส ไป โอ้ยรถเร็วอะ ตอนนี้กำลังขับรถนะครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหเร็วมากเลยครับ โอ้โหจำปอกแล้วครับโอ้โห ร้อยแล้วร้อยแล้ว ร้อยแล้วนะครับ อุ้ยรถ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 โอ้ โหตาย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  โทษทีวันนี้รถขุนแรง ไอ้เราผมใส่เกียร์ได้ไม่อั้นนะครับ ใส่ได้แค่หกเกียร์ นี่ตอนนี้กำลังโหลดแมป ได้ถึงแล้วนะ อีกนานเลย โอ้ผมปวดขี้ รอแป๊บหนึ่งนะนะ มาถึงด่านต่อไปแล้วโอ้โหถนนโล่งๆอย่างนี้ได้เวลาเหยียบมิดแล้วสิครับ ไปเลยครับจังหวะนี้ โอ้โหเสาไฟฟ้าโอ้โหเรียบร้อย กูกะจะไม่ชนแล้วนะ หืมหืมหืม ไปแล้ว เฮ้ยพี่เสกโลโซแซง อย่างนี้ไม่ได้ต้องเหยียบมิด พี่เสกโลโซแซงแล้วครับ อือแรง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 จังหวะนี้แรง อุ้ยเกือบมิดปอกแล้วนะครับ ฝนจะตกแล้วผมยังไม่ปลดเลย อุ้ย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  มาพี่เสกโลโซมา มาพี่เสกพี่เสกมาพี่เสกมาพี่เสกพี่เสกแซงกลับนะครับโอ้โหย ผมแซงอย่างเดียวนะครับโอ
ไหนมึงบอกว่ามึงจะดูหนังโป๊
้ย ตอนนี้นะครับผมเจอ M เอ็ม ซี เอฟ นะครับ M
ไหนมึงบอกว่ามึงจะดูหนังโป๊
เอฟ ซี นะครับ โอ้โหรถแรงมากนะ
มึงได้ลงมอดไหม
ไม่ได้ลงนะ
ให้กูลงให้ไหม
ตอนนี้มีเด็กกระโปรงมาถามว่าผมได้ลงมอดไหมนะครับ โอ้โหตอนนี้รถแรงมากเลย
มึงหลายคลิปเหรอ
เออ
ช่องตาโลยัง
โอ้โหตอนนี้แบบ
ตาโลไหนมึง
รถแรงชิบหาย
ไหนมึงบอกว่ามึงจะดูหนังโป๊
กูจะดูหนังโป๊ รถแรงนะโอ้โหมึงไปเหยียบเบรกหาพ่อมึงเหรอครับ ไอสัตว์กูขี้เกียจถอนครับ
เฮ้ย
ไม่เป็นไรครับเรากูแรงครับกูโมเครื่องมาครับ
กูบอกว่า
อะไร
ตาโล
เออไปดูช่องเพื่อนผมด้วยโคตรแม่มึงแล้วกูถอยหลัง เฮ้ย
ไปดูช่องผมด้วยนะครับ P P O P ครับ
ตอนนี้นะ
P O P คนหล่อครับ เนี่ยมาขี่ดิ พวกตัวเหล่
อืมไม่ขี่
มึงปัดน้ำฝนหาแม่งเหรอ
ก็มึงไปกดไงส้นตีน ตอนนี้เพื่อนเพื่อนไปแกล้งผมนะมันไปดับเครื่องรถผม ถึงแม้ดับผมก็ขับได้ถ้าผมใส่เกียร์ว่าง ไม่ได้แดก
ไปกดดูช่องตาโลด้วยนะครับ
กูไม่มีเน็ต เอ้ยผมเจอทางขึ้นแล้ว เจอทางขึ้นแล้วเจอทางขึ้นแล้ว เจอทางขึ้นแล้วผมเจอทางขึ้นแล้วผมเจอทางขึ้นแล้วไปเลยไปเลยไปเลยแลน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 ข้ามถนน อะไรวะเนี่ย
มึง บันไดมีให้ขึ้นมึงไม่ขึ้นวะ
วันใดมีขึ้นผมไม่ขึ้นนะครับ เจอป่ากล้วยผมเข้าไปครับ
แล้วมันเห็นหน้ามึงไหม
ไม่
มาแล้ว
นี่นะ ผมจะทำการโดดลงไปนะครับ
สู้
มันโดดลงมาครับ สู้ เอามาเกินเอามาเกิน
โย โย โยเอริระปักกะคะคะคะโอ้แม่งไม่แน่ว่ะแม่งไม่เห็นชนเลย
เออ เออ
เบรกหาแม่งเหรอมึงชนเลย
เออชนเลยชนเลย
ว่าถ้าชีวิตจริงมันชนเราตายแล้วนะ
ผมดันกับรถอยู่แล้วจังหวะนี้ นี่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 มึงดูมึงดู
ผมเท่ไหมครับ
ไปที่รถ
เอาขี้ดีตาดิ
จังหวะนี้รถบืนไม่ไป
มึงไม่สตาร์ทรถไง
คลิปนี้ขอจบนะเอ่อการเอ่อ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 อะไรวะ
การเพียงเท่านี้นะครับ
เออตอนนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าบักปอบบักปอบ
โยโย่ มึงด่ากูเหรอ แล้วมึงไม่ปิดอ่ะ
ปิดไม่ได้
โง่